วิธีติดต่อ Quantum double ของคุณ 1. ดื่มน้ำสักแก้วก่อนเข้านอน เพราะน้ำเป็นพาหนะที่ดีที่สุดสำหรับการส่งข้อมูลระหว่างอานุภาพควอนตัม 2. เมื่อคุณเข้านอนแล้วในตอนกลางคืนก่อนเข้านอนให้ติดต่อ Quantum double ของคุณ บอกวันเดือนปีที่คุณอยู่ให้เขาทราบ รวมทั้งบอกเมืองที่คุณอาศัยอยู่และที่อยู่ปัจจุบันของคุณด้วย Quantum double ของคุณไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง อย่างที่คุณทราบแล้วว่าตามทฤษฎีฟิสิกส์แล้วไม่มีเวลาไม่มีอยู่จริง แม้ว่าบนโลกนี้จะดูเหมือนว่ามีอยู่จริงก็ตาม 3. บอกเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ที่คุณกำลังประสบ และสิ่งที่คุณต้องการปรับปรุง สิ่งที่คุณต้องการดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณ 4. ขอให้เขาแสดงอนาคตที่ดีที่สุดสำหรับคุณ และทุกคนที่เกี่ยวข้อง 5. ผ่อนคลาย ไปนอนอย่างสงบ ปัญหาของคุณอยู่ในมือของ Quantum double แล้ว และเขาจะเสนอทางเลือกที่ดีที่สุดให้คุณ 6. อย่าถามจากการขาด เพียงแค่สอบถามและขอสิ่งที่คุณต้องการอย่างมั่นคง และปลอดภัย โปรดทราบว่าการสื่อสารจะถูกถ่ายโอนจากคุณไปยังควอนตัมของคุณเป็น2เท่าในแง่ของการสั่นสะเทือนและอารมณ์ ดังนั้นคุณต้องปล่อยการสั่นสะเทือนของความปลอดภัยและความไว้วางใจ 7. จาก Quantum double ของคุณ คุณสามารถขอเฉพาะสิ่งที่เป็นของคุณเท่านั้น เพราะคุณกำลังพูดกับ double ของคุณ ไม่ใช่ของคนอื่น Quantum double ของคุณมีระยะเวลา 40 วันที่จะแสดงให้เห็นในชีวิตของคุณ ในสิ่งที่คุณขอ สามารถปรากฏในวันที่ 5 หรือ 27 หรืออะไรก็ตาม แต่ภายในระยะเวลา 40 วันเสมอ 9. ขอบคุณควอนตัม2เท่าของคุณทุกคืนสำหรับสิ่งดีๆที่คุณทำ คุณสามารถทำได้ทุกคืน จนกว่าจะครบ 40 วัน หรือคุณสามารถคุยกับเขาเพียงวันเดียว แล้วรอให้สิ่งที่คุณขอแสดงออกมา